สวัสดีพิธีการและช่องเจ็ดสามครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่แม่แม่ๆค่ะเมื่อนี้มา งาน สวัสดี700คนค่ะ วันนี้มางานรำลึก 32 ปีถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ มากับคุณพ่อค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งให้หลานยูกิครับ
เสียงเขาได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้อง ชะเง้อมองอ้อนา แทบขาด ใจ สวัสดีค่ะ โอ้ผู้มันผู้ไม้ ต้องกลายกลับ มาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อน สะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษา ลาบวชปวดใจแทบกลับไม่แน่เหมือนนึก สึกมาก่อนทิ้งสลัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอ ว่าที่มาเอาไว้ ที่ไลรู้ จะเคียงคู่แน่มา สร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำนั้นต้องขอ จะไม่ขอฝันหาเลิกรังไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วขอเพียงแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เขายิ้มเหมือนย้ายบานลายไป น้ำตาไหลครวญคร่ำช้ำฤดี ต้องอกหัก รัก ต้องอกหักรักสลาย ขันมา ยิ่งคนอยากหลั่งน้ำตา เมื่อหน้านี้ รอให้หมนมองมัวชั่วชีวี เหมือนชาตินี้บาง ช้ำใจ ไปนาน
พร้อมใจกันปรบมือดังๆให้กับน้องยูกิไหทองคำ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะน้องยูกิทองคำวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานรำลึก 32 ปีถึงราชินีลูกทุ่งแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ก็กราบขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสกับน้องยูกิทองคำแล้วก็ทางค่ายไหทองคำคุณพ่อประจักษ์ชัยแล้วก็พี่ลำไยไหทองคำด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาเจอกับทุกท่านขออนุญาตขับกล่อมอีกสักหนึ่งบทเพลงก็แล้วกัน
เพราะปกตินี่น้องเขาหมอลำประเภทอินดี้
ค่ะ
ทำไมร้องเพลงพุ่มพวงได้เพราะจังเลยลูก
ขอบคุณค่ะเพลงแม่เป็นเพลงที่ฝึกร้องตั้งแต่ เด็กๆเลยค่ะ
อ๋อชอบนะ
ชอบค่ะ
ต้องชื่นชมนายห้างประจักษ์ใจ ศิลปินในค่ายไหทองคำมีเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าหากว่าไปแสดงที่ไหนใกล้บ้านท่านอย่าลืมติดตามยูกิหรือลำไยแล้วก็อีกหลายๆท่านของไหทองคำ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับปรบมือดังๆให้กับหลานยูกิด้วยฮะ
ขอบคุณ ยูกินะครับ
เอาน้องมาด้วย
ชื่อเขา
เอาน้องมาด้วย
ดีมากเลยยูกิ
สาวลูกครึ่ง
เอาน้องมาด้วย
ที่ ในห้างประจักษ์ชัยบอสใหญ่ใจดีทุกๆปีก็จะนำศิลปินมาเช่นนี้ต้องชื่นชมและขอบคุณจริงๆนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและแฟนเพลงที่รักทั้งหลาย ลำดับต่อไปนี้เป็นนักร้องที่อยู่ในใจของท่านตลอดกาล และโอ้โห รวย งวดไหนต่องวดไหนเจ๊เขามาตลอดเลย ให้อภาพรนครสวรรค์และอัมพรแหวนเพชร
เจอกัน เจอกัน